ทุกคนคือตอนนี้ เดี๋ยวกำลัง ตอนนี้อยู่ที่สถานีกลางรถไฟอภิวัฒน์นะคะ รีบมากคือตอนนี้กำลังจะไปดอยขุนตาลนะคะ แล้วก็อยู่ที่หน้าเกตและกำลังจะเข้าชานชาลานะคะ ตอนนี้กำลังรอเข้าเกตอยู่นะ เดี๋ยวเราต่อแถวแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะไปชานชาลานะ ชานชาลาที่ 1นะคะ วันนี้เรานั่งชั้น3นะคะ คือรีบมากค่ะ แบบไม่ทันเลย ขอโทษทุกคนด้วย ที่อาจจะแบบว่าพูดไม่รู้เรื่องอีกแล้ว เราถึง โบกี้ของเราแล้วนะ จะเป็นแบบประมาณนี้ อันนี้นะคะ พลุงพลังมาก
การเดินทางในครั้งนี้นะคะ เราเลือกเดินทางโดยรถไฟ เพราะเป็นการเดินทางไปขุนตาลที่สะดวกและง่ายที่สุด เนื่องจากเราสามารถลงสถานีขุนตาลได้เลย ในส่วนของขาไปเราจองขบวนที่ 13 ชั้น 3 เวลาออก สองทุ่มห้านาที ขบวนนี้ปลายทางคือสถานีเชียงใหม่ แต่เราจะไปลงที่สถานีขุนตาลนะคะ วันที่เราไปเป็นวันที่ 1 มิถุนายน 2567 ซึ่งเป็นวันแรกที่อุทยานได้กลับมาเปิดให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษากับเส้นทางธรรมชาติอีกครั้ง ถ้าสังเกตคนที่ขึ้นรถไฟมาขบวนเดียวกันกับเรา ส่วนใหญ่ก็จะแบกเป้เดินป่าพร้อมกับอุปกรณ์แคมปิ้ง เราเดาว่าปลายทางของพวกเขาก็คงเป็นขุนตาลเหมือนกันกับเราเนี่ยแหละ
ทุกคนตอนนี้เราถึงสถานีขุนตาลแล้วนะคะ นี่ คนเยอะมาก นี่นะคะ สถานีขุนตาล
เรามาถึงดอยขุนตาลเวลาประมาณ 7:30 น.นักท่องเที่ยวถือว่าเยอะเลยแหละ พอมาถึงเราก็เดินไปสั่งข้าวก่อนเลยอย่างแรก จากนั้นก็ค่อยเดินออกมาสำรวจบริเวณสถานีรถไฟ
นี่ไม่รู้เห็นไหม อันนี้เดี๋ยวจะเป็นทางขึ้นที่เราจะต้องเดินขึ้น อุทยานนะ ไป ขุนตาลทริปเนี้ยเราอ่ะไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เพราะว่าทริปเนี้ยคือเราอ่ะตั้งใจว่าเราอ่ะจะมากางเต็นท์ครั้งแรกนะ เพราะว่าทริปอื่นๆนะที่เราไปเดินป่าคือเราอ่ะเช่าเต็นท์อุทยานนะคะ แต่ว่าทริปเนี้ยคือเราไปซื้อเต็นท์มา <laughs> ซื้อเต็นท์มาใหม่แล้วก็ยังไม่เชี่ยวชาญในการกางนะ ก็เลยจะมีเพื่อนร่วมทริปของเรานะ AKA พี่ไกด์ <laughs> พี่ไกด์เนี่ยเขาจะเป็นคนที่เคยมาดอยขุนตาลแล้วนะคะ ก็เลยชวนเขามาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะ ให้เขาเนี่ยแหละนำทางเรา แล้วก็คอยช่วยเหลือเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆนะคะ ในการเดินป่ารอบนี้นะคะ
พอกินข้าวเติมพลังกันเสร็จก็ถึงเวลาเริ่มเดินขึ้นดอยขุนตาลกัน เอาจริงเราแทบจะเป็นกลุ่มสุดท้ายที่เริ่มเดินขึ้นเลย เพราะเราแทบจะไม่เห็นนักท่องเที่ยวอยู่ที่สถานีรถไฟแล้ว การถ่ายทำในครั้งนี้ก็ไม่เป็นใจสักเท่าไหร่ เพราะเราลืมเอาสกรูยึดระหว่างกล้องกับไม้เซลฟี่มา ทำให้เราต้องใช้มือเราเองนั่นแหละถือกล้องตลอดทั้งทริปเลย งานเนี้ยมีเมื่อยแน่
เรากำลังจะเดินไป ที่ทำการอุทยานนะคะ 1,300 เมตร จากจุด ที่ทางขึ้นเนาะ ตอนนี้พี่ไกด์เราเดินนำหน้าไปแล้วนะคะ <laughs> เมื่อกี้เราชั่งกระเป๋าไปนะคะ กระเป๋าเราประมาณ 13 โลนะ นี่นะคะ ท่านกำลังเดินเข้าสู่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล พี่ไกด์คือเดินไม่รอเราเลยนะ ช่ำชองสุดๆ
จากสถานีรถไฟไปที่ทำการอุทยาน เราสามารถเลือกไปได้2วิธีก็คือเหมารถ และก็เดินเท้า ส่วนตัวเรามาขนาดนี้และก็ต้องเลือกเดินเท้าเอาเท่ซะหน่อย โชคดีที่วันนี้อากาศเย็นสบายไม่ร้อน บวกกับป่าสีเขียวที่ช่วยให้เย็นสบายตา แค่เนี้ยก็ช่วยให้สดชื่นได้เยอะแล้ว
พี่ไกด์เรา <laughs> นั่งพักแล้วนะคะ
ตอนนี้เราก็จะมาเดินที่ทางถนน
อ๋อ ตรงนี้จะเป็นทางถนนแล้วเหรอ โอเค
ก็จะตัดทางถนนไปหน่อยนึง แล้วก็จะถึงที่ทำการ
แบบนี้ สุดยอด เดินบนถนนแล้ว เย่ ทุกคนก็จะได้ยินเสียงแต่ลมหายใจเข้าออก <laughs> ตลอดทาง
นี่เดี๋ยวเราก็ต้องถึงแยกนี้เราจะวนซ้ายไปนะครับ จะเป็นที่ทำการ ไหวไหมครับจะสองช่อง
ไหวอยู่ เห็นไหมยังร่าเริงอยู่เลย ไม่เหนื่อยนะ acting ทั้งนั้น ไม่เหนื่อย
ชิวๆไหม
ชิลสบาย
ชิว
สบาย
เห็นเหมือนไม่ชันนะครับแต่มันชันมากนะ <laughs>
ทุกคนตอนนี้เราถึงตัวอุทยานแล้วนะคะ นี่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดอยขุนตาล เย้
พอเรามาถึงที่ทำการอุทยานเราก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมก่อน ซึ่งผู้ใหญ่จะอยู่ที่ราคา 20 บาท แล้วก็จะต้องมีการลงชื่อแล้วก็ใช้บัตรประชาชนด้วยนะคะ ส่วนค่าสถานที่กางเต็นท์ราคา 30 บาท เราจะไปจ่ายข้างในอุทยานอีกทีนะคะ
ถึงแล้ว เดี๋ยว เราก็จะต้องไปจ่ายค่าผ่านอุทยานนะคะทุกคน นี่นะคะ
ครับ
แต่ทุกคนต้องมีใบเสร็จถึงจะขึ้นไปด้านบนได้ลานสนอยู่นี่
ครับ
เขาจะเช็คใบเสร็จตรงนี้
ดีค่ะมากี่คนคะสอง เขียนชื่อเล่นให้ตรงนี้หน่อยนึงนะคะสองท่าน ไปนอนกางเต็นท์ที่สวนสนนะคะ ค่าสถานที่กางเต็นท์60 บาทจ้า ตรงร้านค้าตรงนี้มีผู้ประกอบการบุคคลภายนอกขายอาหาร แล้วก็เดินไปอีก1 กิโลกับ500 เมตรขวามือจะมีร้านค้าสวัสดิการ ส่วนยอต่างๆไม่มีอะไรขายนะคะนักท่องเที่ยวควรจะซื้อร้านสุดท้ายที่พี่อิ๋วบอกอ่ะ1 กิโลกับ500 เมตรอยู่ขวามือ
ที่เป็นของอุทยาน
ใช่ค่ะเป็นร้านค้าสวัสดิการ
จะอยู่ก่อนทางขึ้นเลยใช่ไหมฮะ
จะอยู่ก่อนถึงทางขึ้นค่ะนักท่องเที่ยวขวามือจะวิวสวย
ได้ได้
จะเห็นได้เด่นชัดค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็จ่ายตังค่าอุทยานแล้วก็ค่ากางเต็นท์แล้วนะคะ แล้วก็ปั๊มเรียบร้อยแล้วนี่ ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าต้องรีบขึ้นไปนะ เพราะว่ากลัว ลานกางเต็นท์จะเต็มนะคะ
จุดหมายของเราตอนนี้ก็คือลานกางเต็นท์ย2 ซึ่งอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานไปประมาณ 3 กิโลเมตร ในส่วนของทางเดินก็จะเป็นถนนสลับกับป่า ตอนนี้เราน่าจะต้องเริ่มเร่งฝีเท้ากันแล้ว เพราะเจ้าหน้าที่แจ้งว่าด้านบน คนเริ่มจับจองพื้นที่ลานกางเต็นท์กันค่อนข้างเยอะแล้ว แต่ทำไงได้ล่ะ ก็ตอนเนี้ยแรงกายที่เหลือก็เริ่มลดน้อยลงทุกที ส่วนกระเป๋า 13 โลอ่ะ ก็เหมือนจะหนักขึ้นยังไงไม่รู้
ตอนนี้ถึงร้านค้าสวัสดิการแล้วนะคะทุกคน เหนื่อยมาก อันนี้นะ ก็จะเป็นร้านค้าสวัสดิการแบบนี้ โอเคไปต่อนะคะทุกคน ก็ตอนนี้นะคะเราออกมาจากร้านค้าสวัสดิการแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะไป จุดกางเต็นท์ย2ต่อนะ ไม่คิดว่าจะเหนื่อยขนาดนี้นะ แต่ว่าลงร้านค้าสวัสดิการนะแนะนำเลยนะ เพราะว่า ของค่อนข้างราคาถูกเลยนะคะ อย่างแบบพวกขนมอะไรเงี้ยก็ราคา 20 บาท ข้าวอะไรเงี้ยก็ถูกมาก
ตอนนี้เราถึงทางขึ้นที่จะไปย.1 ถึงย.4 แล้วนะ เราก็จะต้องเอาใบเสร็จที่ได้จากที่ทำการอุทยานนะคะ มายื่นให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ
ลงชื่อคนเดียวป่ะครับหรือว่า
เอาวันนี้คนเดียวนะครับ
ตรงจุดนี้เจ้าหน้าที่ก็จะให้เราลงชื่อ เขียนเวลาเข้า แลกบัตรประชาชน แล้วก็เขียนรายการขยะ ทริปเนี้ยพี่ไกด์เราก็ทำให้แทบทุกอย่างเลย ก็ต้องขอบคุณพี่ไกด์ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราเริ่มเดินขึ้นไป แล้วนะคะ
วันนี้ร้อยครับคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปกันค่ะ
ทางไปย.2 ก็จะเริ่มไต่ระดับความชัน โดยเฉพาะบันไดที่เป็นขั้นๆสูงชันขึ้นไปเรื่อยๆ งานเนี้ยถึงจะเดินไม่ยาก แต่เราว่าก็แอบมีท้อกันบ้างนะ
อันนี้อาจจะเป็น <laughs> เฮือกสุดท้ายที่เราจะหายใจแล้วหรือเปล่า <laughs> เฮ้ย เมื่อไหร่จะถึงอ่ะ เดี๋ยวนี้ใกล้ถึงแล้ว พี่ไกด์เราหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ น่าจะถึงแล้ว ตอนนี้ถึงย2แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปฝึกกางเต็นท์กันครั้งแรกนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะรอดไหม แต่ว่าก็จะมีพี่ไกด์มาช่วยเรานะคะ ตอนนี้กำลังจะไปไหนคะ
ไปน้ำตกตาดเหมยครับ
มีชื่อด้วยเหรอ
ใช่ชื่อน้ำตกตาดเหมยแต่ไม่รู้ว่าจะมีน้ำหรือเปล่านะ
โอเค ไปตามพี่ไกด์นะ พี่ไกด์เดินไปแล้ว ตอนนี้เรากำลังเดินไปน้ำตกนะ เมื่อกี้ก็ กางเต็นท์ที่ย2เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทางขึ้นเป็นไง
ถ้าก่อนถึงย2อะทางขึ้นค่อนข้างชัน
แล้วก่อนจะถึงลานกางเต็นท์ก็ชันอีก
ใช่ ก่อนจะถึงลานกางเต็นท์ก็โคตรชันไปเลยจ้ะพี่จ๋า แต่ว่าบรรยากาศดี แล้วก็อากาศเย็น
ชันกว่าอันนี้เยอะเลย แล้วแบบเป็นทาง
ชันกว่าขึ้นย2อีกใช่ไหม
เยอะกว่าเยอะเลย
โห
โถ่เอ้ย มาแล้วอ่ะ
ไปดูก็ได้เดินได้ค่ะ
ไปลุย
นำไปครับพี่ไกด์
หารูปมาแล้ว
การเดินทางเราเริ่มต้นอีกครั้ง โดยครั้งนี้เรากำลังจะไปที่น้ำตกตาดเหมย ซึ่งอยู่ห่างจากย2ออกไปประมาณ 1.5 กิโลเมตร
มีแต่ชุดพี่ไกด์เต็มไปหมดเลย
นี่น้ำตกตาดเหมย 1,500 เมตรนะครับ ทางลงทางขึ้นค่อนข้างจะชันนะยังไงพกน้ำมาด้วยนะครับ
โอเค นี่ <laughs> ช่องใครวะเนี่ย เรามีคนพูดให้แล้ว ก็คือเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะวันนี้ เยี่ยม ไปค่ะทุกคนไปกันต่อ มีพี่เขาบอกว่าทางชันนะ ชันกว่าตอนขึ้นมาย2อีก ก็ต้องระวังกันด้วยนะ
เอาจริงตามป้ายที่บอกว่า 1,500 เมตรเนี่ย มันจริงเหรอวะ ทำไมเรารู้สึกว่ามันไกลกว่านั้นยังไงก็ไม่รู้ ส่วนทางเดินก็จะเป็นทางเดินลงสลับกับทางลาดไปเรื่อยๆ แต่ขอบอกเลยนะว่าโคตรไกลแล้วก็โคตรชันแบบที่พี่เขาบอกจริงด้วย
ถึงแล้วนะคะ น้ำตกตาดเหมย เดี๋ยวไปดูกัน โอ๊ย นี่นะคะ
หลายคนอาจจะรู้สึกผิดหวังกับน้ำตกเพราะว่าน้ำค่อนข้างน้อย ไม่ค่อยคุ้มกับที่เดินมาเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่ได้มาเห็นกับตาจะรู้ได้ไงว่าของจริงเป็นยังไง
น้ำตกตาดเหมยค่ะ เป็นแบบ น้ำตก
น้ำยังไม่มี
ทุกคนตอนนี้เราถึงเต็นท์แล้วนะคะ คือจะบอกว่าทางที่ไปน้ำตกอ่ะมันค่อนข้างไกลแล้วก็ชันนะ ก็ถ้าใครจะไปก็เตรียมร่างกายดีๆนะคะ เราไปก็แบบเหนื่อยเหมือนกันนะ น่าจะจบวันเท่านี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ยอ4กันนะคะทุกคน ไป บ๊ายบาย
แพลนวันที่ 2 ที่จะตื่นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ย4ตอนตี 4ก็ต้องถูกเปลี่ยนแปลงอย่างกะทันหัน เพราะฝนตกอย่างต่อเนื่องในช่วงเช้า เราเลยเปลี่ยนที่จะออกไปดูหมอกแทน ซึ่งเราเริ่มออกจากย2ประมาณ 6 โมงเช้า
โอเคจากย2นะคะ จากจุดที่เรากางเต็นท์นะคะ ไปย3เนี่ยประมาณ 3 โลนะ แล้วก็จากย3ไปย4จุดที่เรากำลังจะไปนะคะ ประมาณ 1 กิโล รวมๆแล้วเราเดินทางจากย2ไปย4ก็ประมาณ 4 โลได้
ทางเดินถึงแม้จะค่อนข้างไกลและแฉะไปด้วยโคลน แต่บรรยากาศหลังฝนตกก็ทำให้สดชื่นจนลืมความเหนื่อยไปได้บ้าง นี่สินะที่เขาบอกว่าเดินป่าหน้าฝนมันดีอย่างงี้นี่เอง
ทุกคนอันนี้คือเห็นแบบเป็นหมอกจางๆแล้วว่าสวยมาก นี่ก็จะเป็นจุดย3นะคะทุกคน เดี๋ยวย4เนี่ยเราต้องเดินไปอีก 1 กิโลนะคะ ไปกันต่อค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้ถึงเนินวัดใจแล้วนะคะ นึกว่าวัดมานานแล้ว ไปต่อค่ะทุกคน น่าจะเหลืออีกนิดนึง น่าจะใกล้ถึงแล้ว ไปต่อ ไปต่อ
ทางเดินหลังจากเนินวัดใจก็จะเป็นบันไดไต่ระดับความชันสูงขึ้นไปเรื่อยๆ นี่สินะเขาถึงเรียกว่าเนินวัดใจ
ตอนนี้เราขึ้นเนินวัดใจนะครับ พ้นจากเนินนี้ไปก็จะถึงจุดชมวิวของย4แล้วนะครับ ไหวไหมครับข้างหน้า ยังไหวอยู่นะครับ ก็ใครจะขึ้นมาพกน้ำมาด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกเมื่อคืน ฝนเพิ่งหยุดหมอกมาเยอะนะครับ ทางขึ้นก็จะเป็นบันไดนะครับ เป็นขั้นๆ ก็เดินไปเรื่อยๆ
ให้พี่ไกด์เทคช่องไปได้ไหม
ได้เดี๋ยวทำเอง
โห ทุกคนดูดิ บันไดชุดสุดท้ายคือโคตรชันน่ะ แต่พ้นตรงนี้ไปเราก็จะถึงจุดชมวิวยอสี่แล้ว ใครมาถึงตรงนี้ก็ยินดีด้วยนะ
ถึงแล้วล่ะครับ นี่เย่ถึงแล้วยอสี่จ้ะ เย่
เย้ทุกคนถึงแล้ว
เราเดินขึ้นมาถึงเวลาประมาณ 8 โมง หมอกกำลังสวยเลย ส่วนนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยเยอะมากแล้ว เพราะส่วนใหญ่เขาคงลงกันไปแล้ว บนจุดชมวิวยอสี่ก็จะเป็นลานไม่ได้กว้างมาก มีจุดถ่ายรูปอยู่ไม่กี่จุด เราก็ถ่ายมาได้ประมาณนี้ สรุปทริปนี้เราว่าดอยขุนตาลก็เป็นอีกหนึ่งดอยที่มีเสน่ห์แล้วก็เดินไม่ยาก เหมาะสำหรับมือใหม่ที่อยากลองเดินป่า ไม่แน่อีกสัก 2-3 ปี เราก็อาจจะกลับมาเที่ยวคนเดียวอีกก็ได้ แต่ทริปเนี้ยก็ต้องขอบคุณพี่ไกด์ที่คอยนำทาง แล้วก็สอนเรากางเต็นท์ด้วยนะคะ อ๋อทุกคนก่อนกลับอย่าลืมไปถ่ายรูปกับอุโมงค์ขุนตาล อุโมงค์ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะ ขุนตาล